อ่ะถ้านับจากวันนั้นถึงวันนี้คิดว่ามันแบบเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เริ่มจะเต็มแล้วแหละ
ผมก็จะเต็ม100แล้วล่ะครับอีกสัก 2% เท่านั้นเอง
จำนวนซี่ฟันของคนข้างๆคือ
แต่เขาจำไม่ได้ว่าเขามีฟันกี่ซี่นะ
เขาเคยนับ
รู้ได้ไง
หมอทำวีเนียบอก ถ้าถามว่าใครเป็นห่วงคุณที่สุดผมก็ตอบได้เลยว่าฉันนะสิใครที่เตรียมแผนว่าในอนาคตจะแต่งงานกับคุณก็ตอบตรงนี้ว่าฉันนะสิ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Hello มิตร นะคะ
ครับผม
เย้
สวัสดีครับอาไทครับ
สวัสดีค่ะน้ำเพชรค่ะ
จำได้ไหมว่าวันที่เจอกันวันแรกอ่ะเขามีรูปลักษณ์เสื้อผ้าหน้าผมทาปากหรือว่าแต่งหน้าแต่งตามันคือแบบสีอะไรมีรายละเอียดยังไง
จำ
เขาใส่เสื้อบริษัทฮา
เขาใส่เสื้อเป็น bodysuit สีดำมันเป็นชุดทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงครับลอง
ยังจำตัวเองไม่ได้เลย
แต่วันนั้นเขาแต่งหน้าสวยอยู่แล้วแต่ทรงผมเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นตรงลงมา
ลอนค่ะหนู
แต่มันรอนน้อยนิดเดียวแทบไม่รอนเลยจ้ะเธอ
เออหุยเขาจำได้แม่นแล้วเราอ่ะเราจำได้ปะ
ก็ตรงนี้แหละค่ะ เสื้อบริษัทฮา
<laughs> อ่ะแล้วความรู้สึกตอนที่เจอกันครั้งแรกสุดจำได้ไหม
ครับ ความรู้สึกผมก็คือ
เราเขิน
ผมมาไปบอกบริษัทฮาบอกว่าพี่เอาคนนี้มาหน่อยผมชอบคนนี้คนนี้ตลกดีนะอะไรเงี้ยอยากเจอเขาเขาก็ไปเอามาพอมาปุ๊บเราก็เขินเราก็เล่นอะไรไม่ได้เพราะเราเขินเขาอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เขินค่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นครั้งแรกที่เราจะเฉิดฉายในวงการตลกแล้วเลยใส่เต็ม
ใช่ครับ
เออ
ที่เลยแต่เขาคือนิ่งมาก
คุณไม่ได้เขินเขาเลย
แม่เขาเขินใคร
คุณไม่ได้เขินเลยวันนั้นน่ะ
อย่ามารู้
<laughs> อย่ามารู้
ก็ผมจำได้เขาไม่ได้เขินอะไร
เออ
เขิ
เพราะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรคนในนั้นอยู่แล้วเขาไม่ได้ชอบใครหรืออะไร
น เขาไม่ได้รู้สึกแต่ก็รู้สึกนิดนึง
จับอาการอะไรของเขาได้ไหม
ตื่นเต้น จับได้ว่าเขาชอบเราแน่ๆ
เออมันจับได้จาก
ใช่
จับได้จากอาการที่เขาเขินเรานั่นแหละ
โอเคค่ะถามต่อว่าพอเรารู้และจับสังเกตได้แล้วเขาลุกหนักไหม
เขาลุกหลายคนตอนนั้น
ใช่เพราะนั่งกันหลายคนพอลุกก็ลุกพร้อมกันหลายๆคนใช่ครับ
ลุกรออ๋อลุกทั้งวง
ใช่วันนั้นนั่งประชุมกัน
ใช่เราก็ไม่ได้แบบว่าคิดว่าเขาจะจริงจังอะไรก็คิดน้องเขาชอบเราปลื้มเราแค่นั้นแล้วก็ได้งานทำงานร่วมกัน
อ่า เขาเล่นตัวไหมเขาเล่นตัวหนักไหม
ไม่หรอกเขาก็เราก็ไม่รู้ตอนนั้นเขามีคนคุยมีอะไรอยู่หรือเปล่าเราไม่รู้ไงพี่เราก็ไม่กล้าทักเราก็นานๆจะทักสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นกองเขาทำขนมปังปิ้งและนี่กินไม่ทันแล้วเขา
ครับ
หมดก่อน
ก็พูดแบบว่าอยากกินขนมปังปิ้งจังเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยสั่งให้ขนมปังมาส่งให้แม่สวัสดิการให้เขาทำให้ใหม่แล้วก็ให้เขากินแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนสั่งมาแค่นั้นเอง
แต่ว่าแม่สวัสดิการบอกทั้งกองละครเลยอาไทยสั่งมาให้สาว
ใช่ เราก็แอบ take care เขาเล็กๆน้อยๆใ
เออแต่เราดูเป็นคนใส่ใจอ่ะ
ใส่ใจ
ช่ครับผม
วันที่27พฤษภาที่เราถ่ายรายการด้วยกันวันนั้นเป็นวัน เปิดใจเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ27 พฤษภาวันนั้นคือวันที่เราถ่ายละครด้วยกันแล้วเราอะถ่ายเสร็จพร้อมกันเขาจะกลับบ้านเนี่ยเราก็เลยบอกว่าให้ผมไปส่งไหมไม่ได้ไปส่ง2 ต่อ 2นะก็คือมีพี่แซงขับให้แต่วันนั้นผมให้พี่แซงนั่งหลังผมจะขับเอง
อ่า
ผมจะให้เขานั่งหน้า
แล้วหลังจากนั้นก็ไปส่งเขาที่คอนโด พอเสร็จแล้วแล้วก็
ได้คุยแล้วอย่างแล้วเอ๊ะไม่ตอบเร็วแล้ววันรุ่งขึ้นแล้วก็เลยพิมพ์ใหม่อ่ะก็ยังตอบเร็วอยู่แล้วทีนี้เราก็พิมพ์เขาก็ตอบอีกอ่ะอันนี้มีใจละเริ่มทักมาหาเราบ้างแล้วว่าทำอะไรอะไรเงี้ยอ้าว
อ่า
เอามันก็เป็นมารยาทจริงๆก็ก่อนหน้านั้นก็ทักตอบค่ะ
แต่ไม่เยอะขนาดนั้นหลังจากนั้นคือคุยทุกวันจนถึงปัจจุบันนี้ไม่มีวันไหนที่ไม่คุยกัน
ก็ไม่เยอะ
อ่ะถ้านับจากวันนั้นถึงวันนี้คิดว่ามันแบบเพิ่มขึ้นมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ของเพชรด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเนาะแล้วเราโดนถูกจีบก่อนอะไรเงี้ยความรู้สึกมันก็จะเพิ่มขึ้นมันจะแบบไม่ได้เริ่มจาก100เต็มเลยจะเพิ่มขึ้นทีละนิดละนิดจนตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็เริ่มจะเต็มแล้วแหละ
อ่า เอ้
เออ
ย
นะครับคล้ายๆกันผมก็บอกแล้วผมก็จะเต็ม100แล้วล่ะครับอีกสัก 2% เท่านั้นเอง
เหลือไว้ทำไม
ชอบบอกว่าคือผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันผู้หญิงเนี่ยจะแบบว่าจาก0ไป100แต่ผู้ชายจะเริ่มจาก100ก่อนแล้วไป0อะไรเงี้ยก็ผมก็บอกผู้ชายคนอื่นเป็นงั้นแต่คนอย่างผมเริ่มที่100แล้วไป110 120 130
เล็งเป็นเครื่องเลย เออ
ได้ครับ
นิสัยไหนของทั้งสองคนที่คิดว่าศีลเสมอกันที่สุด
ตอบพร้อมกันเลยก็ได้นะ
อ่ะได้หนึ่ง
แต่ไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่านะ
เออ
1 2
หนึ่งสองสาม
ตื่นสาย
ตื่นสาย เป็นไงมันไม่ได้สายเยอะหรอกครับแต่แค่ว่าไม่ค่อยจะได้ยินนาฬิกาปลุก
อ๋อ
ใช่หนูไม่ได้ยินเลยต้องเป็นเสียงแม่อะ
จะต้องโทรเขาโทรปลุกถึงจะตื่นไม่สามารถตื่นได้ด้วยตัวเอง
นิสัยไหนที่อยากขอให้คนข้างๆเลิก
จะว่าตื่นสายก็ไม่ได้เพราะเราตื่นสายเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ผมขอก็คืออยากให้เขาไม่นอนดึก
เขาเป็นคนนอนดึกมากแล้วด้วยงานอย่างเรามันต้องตื่นเช้า มันกลายเป็นเขานอน 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
ต้องตื่นละสุขภาพจะพังเอาก็เลยขอให้ไม่นอนดึก
ของเพชรเหรออาจจะขอให้เขาเลิกแหกปากตอนร้องเพลง มันเฮดโฟนอะ มันดังมากอย่างเงี้ยเป็นคนธรรมดาแต่ถ้าร้องเพลงปุ๊บโอ้โห
เราชอบแต่ละคนก็ดูเดี๋ยวผมชอบใครอะแต่ละคนอะผมชอบเฟิร์สสล็อตชอบโจอี้ภูวศิษฐ์จะให้ผมมาร้องเมื่อดวงใจไม่รู้ก็ไม่ใช่ผมอะผมก็ต้องร้องแนวแบบ
แล้วมันเวลไหนดังเวลไหน
แต่เขาเป็นคนเสียงดี
โปรเจกต์เสียงขั้นสุดเลย
อเดลอะ อเดลแก้วแตกอะค่ะ
อเดล แล้วอยากเล่าแบบ moment ที่เราเอาแบบพาเขาไปเปิดตัวกับแบบเพื่อนๆแก๊งหิ้วหวีหรือบรรดาแบบว่าแม่ๆของเราอะ
อยาก
ครั้งแรก
เรื่องราวมัน
รู้เหมือนกัน
ที่ไหนนะ
เป็นไง
วันเราไปถ่ายคลิปแฟนเดย์ที่ลงใน YouTube เราเป็นแฟนกัน1วันแล้วทีนี้ก็เป็นวันเกิดพี่หยาดพอดีเขาก็เลยพาเราไปหาพี่ๆเพื่อนๆเขา
เออ หาพี่ๆ
ก็เจอหลายๆคน
เขาไปนั่งอยู่ในมุมหลืบอะแล้วโต๊ะพี่ๆก็อยู่ตรงเนี้ยพี่ๆอาไทยอยู่ไหนคือทุกคนดูตื่นเต้นกับอาไทยมากเพราะว่าในแก๊งเราเนี่ยมีคนนั่งเหมือนอาไทยเยอะมาก
ใช่ ใช่ พี่เอแคร์
ทั้งพี่แอคแคร์พี่พัมกินพี่เอิร์ก
พี่อ้อมแล้วก็ล่าสุดผมทำข่าวใส่ขวดก็เหมือนใหญ่เลย
แองจี้
จริง
แล้วพี่ๆเขาก็อยากเจอแต่เขาก็เขินอายอะไรเงี้ยก็เลยแบบพี่ๆก็เลยละลายพฤติกรรมครั้งแร กเจอกันเลย
น้องอาไทเต้นหน่อยลุกมาลุกมาคุณเต้นท่าอะไรเต้นให้พี่เขาดูหน่อย
ผมมีท่าประจำ
อย่างเงี้ย
แต่ก็แวบเดียวแล้วก็หนีไปนั่งเพราะผมเป็นคนที่ทำตัวไม่ถูกเวลาคนเยอะๆผมไม่ค่อยไปงานคนเยอะ
พี่เขา ใช่ฮิวหวีก็เลยแบบรักเลย
แล้วฮิวหวีเยอะทุกที่ ไม่มีที่ไหนคนน้อย
คิดว่าคู่เราอ่ะมีแบบช่วงโปรโมชั่นไหม
นี่มันเป็นช่วงที่เรารู้สึกอยากรู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่มีเวลาเป็นของตัวเองกันเท่าไหร่ มันเลยทำให้เราทั้งสองคนต่างมาโฟกัสเรื่องของกันและกันไม่ได้โฟกัสเรื่องของตัวเองแต่หนูคิดว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราแบบว่าโฟกัสกันเต็มที่และรู้จักกันเต็มที่และเราอาจจะมีเวลากลับมาโฟกัสกับตัวเองขึ้น
สำหรับผมผมไม่ได้มีโปรโมชั่นเพราะว่าผมเป็นของผมอย่างนี้อยู่แล้วด้วยนิสัยพื้นฐานเดิมผมเป็นคนชอบ take care เอาใจใส่
เป็นโปรโมชั่น unlimited
ใช่
เกมร้องให้เป๊ะคู่ซี้คาราโอเกะทั้งคู่ต้องแข่งกันต่อเนื้อเพลงที่หายไปให้ถูกต้อง
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเพลงแรก1 2 3
ยิ่งดูยิ่งน่ารัก
เอ้าต้องอะไรอ่ะผมยกมือก่อนน่ะ
กา อ่ะหนูได้ที่หนึ่ง อ่ะงั้นยกใหม่
มือก่อน
อ่ะยกใหม่ยกใหม่อ่ะยกใหม่
เขายกก่อนน่ะ
หนึ่งสองสาม
เออของน้ำเพชรได้
อ้าว
ยิ่งดูยิ่งน่ารักค่ะ
อะไรวะ
เขามองเธอสักพักจะเป็นไรไหม
โอ้ย
แล้วเพลงนี้จริงๆควรเป็นผมตอบด้วยเพราะเป็นเพลงที่ผมร้องให้เขาฟังบ่อยที่สุด
ก็เพราะว่าร้องให้ฟังทุกวันเลยจำได้
โอเคเพลงที่สองอ่ะเปิด2 3
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
ถูกต้องอ่ะข้อต่อไป
โน่นแน่นก
แน่นกเขากูจุกกู
ขนาดเขาเขียนยังร้องผิดเลยอะ โน่นในนกเขาครัวนั่นในนกเขากู แม่อ๋อมีนกเขามึงนกเขากูเนี่ยเหรอ
มองไม่เห็น โน่นน่ะนกเขาคูจุกกูแล้วมาร้องเรียกใคร
ยังไม่เฉลยนะ
อ่ะผมมีโอกาส
ผมมีโอกาสตอบนะ โน่นแน่นกเขากูจุก จุก กูนกมันเฝ้าดูหาชู้มัน
ข้อนี้ถือว่าอาไทยได้ข้อต่อไปมาค่ะ1 2 3
โอ้ใจเอ้
ผมยกก่อนอีกแล้วนะเนี่ย
ย อ่ะอยากลุกยกเลยร้องไม่ได้ละ
โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันเจอรักเธออยู่
เออเขาเป็นเซียนคาราโอเกะจริงมาค่ะภาพมา นับ1 2 3
ผมไม่ต้องยกผมก็ได้แต้ม
เอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะไปขึ้นรถไฟไหม
ผมไม่ต้องยก มึงจะไปขึ้นแล้วจะไปบอกผู้หญิงก็ต้องไปบ้า
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
ได้ได้ได้น้ำเพชรได้ 2-3ตอนนี้รูปมาค่ะและนับ1
ได้ ขอมาเหอะ
2 3
เธอและฉัน
ไม่ใช่คีย์นี้
คีผู้หญิง
เนื้อถูกแต่คีย์ไม่ใช่
เธอ และฉันจับมือเคียงกันนับจากนี้ผ่านความเหนียวดายที่สองเรานั้นเคยมีเมื่อมีเธอคนที่แสนดีต่อจากนี้โอ้โห
อาไทมีสิทธิ์ค่ะ
หุยเราผิดเหรอ
อาไทมีสิทธิ์เพราะว่าเนื้อยังไม่ถูก
และเพลงนี้ก็ไม่เคยร้องด้วย
อ่ะให้หนูร้องอีกทีหนึ่ง
อันนี้ร้องอะไรตั้งสองสามรอบ
เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้พอ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ได้แต้ม
ได้แต้มตอนนี้ 3-3 เท่ากันข้อต่อไปค่ะอ่ะ1 2 3
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู
อ๋อท่อนนี้ใช่ไหมครับ
้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
เพลงนี้เขาร้องบ่อยเขาร้องบ่อยเขาร้องบ่อย
หมด
4-3แล้วนะ
เดี๋ยวเขาน่าจะที่เหลือเขาน่าจะเอาหมด
ได้เลย
ข้อต่อไป1 2 3
เนี่ยอันนี้ผมอยากฟังเขาร้อง
ทำนะ
จะร้องก็ยกมือสิ
ก็ร้องได้แค่นี้แหละที่ขึ้นมาหลังจากนี้ก็ไม่ได้แล้ว
ผมยกแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันบ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกินเกี่ยว
ค่อยไปร้องหลังเลิกงาน
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ รูปมาค่ะ1 2 3
เราอะไร
เราจุมพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนละวัน
อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการ
อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการ
หายัง
มันมีผิดอยู่หนึ่งคำเฉลยดั่งที่ฉัน
อ๋อใช่
โอ้
ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
คำเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเกมนี้เสมอ
แพ้เสมอเหรอ
แพ้เสมอเพราะฉะนั้นต้องโดนทำโทษทั้งคู่1 2 3เปิดได้ค่ะ
ไม่เอาแมงสาบอ่ะโอ้ยเขาเอาอันนี้ได้หุย
วาซาบินะ
กินได้แต่ไม่กินถั่วงอก
ผมก็ไม่กินถั่วงอกเหมือนกัน
อ้อนไหมล่ะอ้อนไหมล่ะ
ไม่ต้องกินทั้งคู่ ก็ผมไม่ได้แพ้คนเดียวเนี่ยอ่ะ อุ้ยโอ้เนี่ยกำลังเกาะอยู่ปลายถั่วงอกเลย
เอ้ย
อย่าอ้วก
น้ำตาไหล
อย่าอ้วกเคยท่องไหมข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอ่ะ นี่ถ้าคุณกินไม่หมดในภาพในหัวเขาเห็นเลยคุณคนญี่ปุ่นกำลังขูดวาซาบิเงี้ย คุณรู้เสียดายไหม อ่ะมา
ไม่ไหวมากเลยอ่ะไม่ไหวเลยอ่ะ
นี่ใจคอกับจานนี้กินแค่แครกเกอร์ ว่าเวลาการลงโทษเลยเขาเรียกว่าอาหารเช้า อ่ะลงไปแล้วครับ
โอเคค่ะ
เกมแค่เธออยู่ข้างๆ ทั้งคู่จะต้องทายใจคำตอบของอีกฝ่ายให้ถูกต้องในหัวข้อที่กำหนด
มาถึงเกมต่อไปเรามาดูว่าทั้งสองคนน่ะรู้ใจกันมากแค่ไหนขนาดไซส์รองเท้าของคนข้างๆคือไซส์อะไร
โอ้โหเห็นมีแต่ตัวแรก
<laughs> แล้ววันนี้รองเท้าคือแบบใส่มาคู่กันด้วยอ่ะ
ใช่เขาของเขา X Supreme ของผมซื้อสุพรรณ
<laughs>
เอ้ยเอามาเขาเห็นแล้วล่ะ
โอเค 1
1 2
2 3 44และ37ถูกไหมคะ
ถูกปะ
คุณตอบก่อนถูกไหมอันเนี้ย
มัน37ถึง38อ่ะก็ได้แล้วอันเนี้ยถูกไหม
ผมใส่44ถูกต้อง
เอ้ย
เฮ้ย โอเค
จำนวนซี่ฟันของคนข้างๆคือ
คุณดูเขาผ่าฟันคุดแล้วนะ อันนี้ใบให้
อ้าปากนะ
โอ้ยกว่าจะนับหมดไม่เมื่อยกามหมดมั้ง
อีกข้างเดิม
ชนะได้อะไรเนี่ย
แต่เขาจำไม่ได้ว่าเขามีฟันกี่ซี่นะ
เขาเคยนับ
เคยนับได้ไงอ่ะ
เอามาสิมาสิ
มา มา1 2 3
เดี๋ยวคุณตอบยังไง
เฮ้ย มันไม่ถึงหมื่นหรอก
ไม่ถึงเขามีอยู่34 34
หรอรู้ได้ไง
หมอทำวีเนี่ยบอก
ตอนอาบน้ำคนข้างๆทำอะไรเป็นสิ่งแรก
โห ร้องเพลง นี่แขกรับเชิญเยอะแน่เลยปากกาหมึกหมดแล้ว
เขียนให้แบบเผื่อเลือกแล้วกัน
ไม่มีร้องคำโป๊กเดียวแล้วได้เลยไม่ใช่มาเผื่อเลือก
มาหันมาได้ค่ะ เปิดเพลงเช็ดหน้า
โอ้ คุณดู
ใช่ไหมครับพลังน้ำจริง ที่
<laughs>
เขาชอบใช้แล้วก็น้ำก็จะกระเด็น
มันเอาหนัก ใช่อ่ะสรุปผมถูกไหมเนี่ย
ถูก
แล้วหนูอ่ะ
พี่ให้เพราะว่าเราดีเทลให้หนู
เอางี้ผมตอบ detail เยอะๆ
<laughs> ข้อต่อไป คนข้างๆใช้มือข้างไหนตอนแปรงฟัน
โอ้ easy มากๆ
ตอบให้ดีนะมองให้ลึกบางทีกล้องเวลาวิดีโอคอลมันสลับด้านนะคะหนู
1 2 3ไมโคร
ครับ
มือขวา
ขวา มองให้ลึก
มองให้ลึกลึกปะล่ะ
เอาผมเลยตอบลึกเลยไง
ของหนูมือขวาไหม
ขวา
ขวา
มือขวาผมก็ขวาเหมือนกัน
ข้อต่อไปเมมเบอร์โทรศัพท์ของคนข้างๆว่าอะไร
กี่ข้อ ยิ้มยิ้ม
อยากรู้ว่าเขาจะจำได้เปล่า
1 2 3ถูกไหม
หรอเขารู้ว่ามีหัวใจสีชมพูอันเดียว
และเฉลยคือมีตัวอะไรอีก
อยากขอดูหน่อย
เอาเขาก็เป็นหมูอ่ะ
ใช่งั้นก็ถือว่าหนูตอบผิดหนูขาดไป2อีโมจิสิ่งแรกที่คนข้างๆทำตอนตื่นนอนคือ
<laughs> easy มากๆ
หนึ่งสองสามคว้า iPhone ปิดนาฬิกาปลุกที่ว่าปิดนาฬิกาปลุกก็ไม่น่าใช่แล้วเพราะว่านาฬิกาปลุกทำอะไรไม่ได้
ไม่ตื่น ว่า
แล้ว
ถูกไหม
ไอโฟน
คุณนะทำอะไร
ก็หยิบโทรศัพท์
ปิดนาฬิกาปลุกก่อน
ไม่ปิดชอบเสียงดังๆไว้ เดี๋ยวหลับต่อต้องเปิดไว้
อันนี้แกล้งละ แต่คุณปิดนาฬิกาปลุกจริงๆถูกไหมล่ะ
อ่ะถูกครับผมปิดนาฬิกาปลุก
เออสุดท้ายก็ต้องยอม <laughs> เมนูอาหารที่ชอบที่สุดเอาที่สั่งบ่อยก็ได้ค่ะสั่งบ่อยที่สุด
อยากกิน สั่งผมเนี่ย
มองให้ลึกอย่าผิดระบบนะคะอย่าล้อเล่นกับระบบนะ
อ่ะ
เมนูที่อาไทชอบคือ
ชาบู
เมนูที่น้ำเพชรชอบคือ
ก็ช็อกโกแลต
อ่ะหนึ่งสอง
กินเดี๋ยวชอบกินน้อยมาก เมนูของคาวหรือเปล่าคะ
หนึ่งสองสาม ซูชิตับห่าน
จริงป่ะ
ก็จริงอยู่
น่ะ
กับช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตกินน้อยมาก
โอ้โห ผลไม้กินทุกวัน
เหรอ นี่ถูกต้องชาบู
คำพูดที่ติดปากของคนข้างๆคือ
คนนั้นนี่สับเยอะและพูดบ่อยมาก
อันนี้เดาเลยนะแบบไม่รู้เลยหนึ่ง
ไม่รู้อยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม จ๋าจะรีบเลยสิ
จะรีบเลยสิ
เออใช่ไหม
ละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมจะพูดแบบว่าเวลาเขาพูดอะไรเงี้ยผมจะหลาแต่ผมไม่ค่อยได้พูดบ่อยไม่ใช่ว่าผมไปหลากันทุกคนเนี่ย เอาผมถูกอ่ะจะรีบเลยสิถูกไหม
ข้อนี้ ถูกงั้นอาไทยถูกให้น้ำเพชรครึ่งคะแนนแล้วกัน
แต่ อ่ะครึ่งหนึ่งเพราะหลาไม่ถูก
อวัยวะส่วนไหนของคนข้างๆที่คิดว่าเขาชอบมากที่สุดอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
รักยิ้มกับหัวใจ
ชอบหัวใจตัวเองฮะ
เขาเนี่ยนะ
ใช่ไงนี่ผมตอบเอาสวยหรูเลยนะ
อันนี้คือคำตอบว่าเขาต้องชอบหัวใจตัวเองนะ
ใช่เพราะเขารักผมคนเดียวไง
มองให้ลึกมองให้ลึก
เรา มองให้ลึกอย่าผิดระบบนะคะอย่าล้อเล่นกับระบบนะ แล้วรักยิ้มอ่ะ
ชอบผิวเผิน
คืออย่างเงี้ยแกล้งแหละ
จะเฉลยไหมล่ะแต่ผมรู้ว่าผมก็ไม่ได้แต้มหรอกผมตอบไม่ถูกหรอกอ่ะคุณเฉลยคุณชอบอะไรในร่างกายคุณที่สุด
หัวใจเพราะรู้สึกว่าเป็นคนหัวแบบ
อ่ะถ้า
จิตใจดี
จิตใจมันส่งผลให้ออกมาเพราะว่าหน้าตาก็ไม่ได้สวยมาก
แต่เขาคนจิตใจดีเขา ครับ
แต่ใจทำให้มี แล้วชอบอะไร
ตอบได้ปะล่ะ
ตอบสิ
คือผมพราวกับสิ่งนี้มากเพราะว่า
เออ
คือผมแบบว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนผมไม่อายเพื่อนอ่ะ
เออ
แล้วผมเขาเรียกว่าจ่าฝูงได้เลยผมอะรักยิ้มรักยิ้มถูกแล้วถูกแล้วถูก
เสมอกันอีกแล้วห่างกันแค่ครึ่งคะแนน
อ๋อเพราะตอนที่เขาตอบผิด
ใช่ห่างกันครึ่งคะแนน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราอยากให้แบบซึ้งๆและตีซึ้งๆ เราจะมีโจทย์ของคำมาให้บอก
เล่นตัวเกินลูกสาวแม่
น้ำเพชรได้คำว่า
เปียโนเปียโนเปรียบเหมือนฟันของเพชรที่จะมอบรอยยิ้มให้คุณทุกวันให้คุณมีความสุขทุกวัน
ดีดี ดีดีดี น่าเจอแล้ว
ฉันน่ะสิ
ถ้าถามว่า โอ๊ย ให้มันโรแมนติกบ้าง ถ้าถามว่าใครเป็นห่วงคุณที่สุด ผมก็ตอบได้เลยว่าฉันนะสิ หรือว่าใครที่พร้อมจะดูแลคุณมากที่สุดก็ฉันนะสิ หรือใครที่เตรียมแผนว่าในอนาคตจะแต่งงานกับคุณก็ตอบตรงนี้ว่า ฉันนะสิ ขอบคุณครับ
โอ้แล้วเราจะไปต่อยังไงเลยเนี่ย
ใครรักน้ำเพชรฉันนะสิฉันนะสิ
ให้ทั้งสองคนฝากผลงานและช่องทางการติดตามของทั้งสองคนดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีละครนะคะของเราทั้งคู่แหละ แล้วก็จะมี TikTok นะคะ แล้วก็ IG ค่ะ nxmpez แล้วก็เรากำลังทำ YouTube กันด้วยนะคะ ก็มีช่องของเพชรค่ะ เพชรน้ำดี อีกอย่างหนึ่งประกวด Miss Fabulous ค่ะ จะเริ่มภายในปีหน้าเดือนมีนาคม ก็ฝากเป็นกำลังใจเข้าไปกดไลค์กดโหวตกันหน่อยนะคะ
ใช่ อาไทเลยครับ Channel YouTube อาไท arethai ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้คู่เราด้วย ว่าเมื่อไหร่จะได้เป็นแฟนกันสักที การจะขอเขาเป็นแฟนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่ไทยด้วย พูดไม่จบจะบอกไม่ใช่ที่ไทยรัฐ